สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ที่เกิดในปีนักษัตริย์ มะโรงนะครับกับปีกุนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีดาวในภพมรณะก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีความเกี่ยวเนื่องเหมือนกันคือ มีดาวอยู่ในภพมรณะเหมือนกันเองนะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของอนาคตการ ซึ่งส่งผล สำเร็จนะครับ หรือล้มเหลวก็ได้ของเรา มันคือสิ่งที่เราคาดหวังคาดฝัน แล้วก็สิ่งที่เรานั้นพยายามอยากได้มันมานะครับ เป็นภพที่ค่อนข้างสำคัญกับมนุษย์เราเลยนะครับ ทีนี้ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ของคนที่เกิดในปีมะโรงเนาะกับปีกุนเนี่ยนะครับ ก็จะมีดาวชุดเดียวกันเลยนะครับ ก็คือภพมรณะสุภกรรมะลาภะพยายะและทาสีทาสา เป็นเลขเจ็ดตัวเก้าฐานครับ ไม่ใช่เลขโหราศาสตร์ไทยนะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมี อนาคตเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่มันอยู่วันเกิดที่ต่างกันและก็เดือนเกิดทางจันทรคตินะครับ ที่ต่างกันเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย ก็เลยจะกลายเป็นว่าคนปีนักษัตริย์ทั้งสองปีนี้จะมีชะตาชีวิตที่ไม่เหมือนกันครับ และอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ มันเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับ ว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องไปดูในลักษณะของ อนาคตเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบโฟกัสผิดนะครับ หรือเข้าใจผิดกันนั่นเอง เพราะว่าอะไร หลายคนเนี่ยชอบบอกว่า คนทำดีทำไมถึงไม่เคยได้รับผลดีตอบแทน ส่วนคนชั่วทำไมลอยนวลนะครับ ตามจริงนะคุณเข้าใจผิด เพราะหลายคนเนี่ยชอบยึดติดกับว่าเห็นปัจจุบันน่ะ เขาทำความชั่วไม่ดีนะครับ แล้วทำไมถึงตอนนี้เสวยบุญเสวยสุขอยู่เลย แต่คนที่ประกอบกรรมดีมาตลอดเนี่ย แต่จนเอาจนเอาไม่เคยรวยสักที หรือแบบตกระกำลำบากอย่างเงี้ย ตามจริงเนี่ยเราโฟกัสที่ปัจจุบันเกินไป เพราะอย่าลืมว่า ทำอะไรก็ตามในปัจจุบันเนี่ยจะได้รับผลในอนาคตครับ อืม มันหมายความว่าคนที่เคยดีที่คุณเห็นว่าดีอ่ะ ตอนนี้ตกระกำลำบากเพราะอะไรครับอนา อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนไม่ดีมาก่อนก็ได้ ก็อาจจะเป็นคนชั่วมาก่อนก็ได้ เขาถึงมาทำดีในตอนปัจจุบันแล้วเราเห็น มันหมายความว่าคนที่เคย ดีอาจจะเคยชั่วมาก่อน แต่คนที่ชั่วในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเคยดีมาก่อนเหมือนกัน มันหมายความว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครรู้ครับ อดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่มัน secret มากเลย อย่างวันเกิด วันเกิดของเราเนี่ยวันทั้งเจ็ดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่เขาเรียกว่า secret หมายความว่าเป็น part อดีต ผมพูดไปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปฟังได้ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ ฟ้าส่งมากรรมลิขิตมาแบบนี้ อย่างเช่น พ่อแม่เราเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดเราเนี่ยยังไม่สามารถเลือกวันเกิดให้เราเลยครับ คุณถึงได้เกิดมาเป็นวันนั้นไง อะไรแบบนี้ แล้วมันจะมีภพปิตามาตา คือหมายถึงว่าเราไม่สามารถเลือกผู้กำเนิดเราได้ พ่อแม่เนี่ยเราเลือกไม่ได้ครับ แต่พ่อแม่เนี่ยเลือกลูกที่จะเกิดได้นะ เพราะว่าอะไร อย่างเช่น อ่า ไม่พูดดีกว่ามันเซนซิทีฟ แต่หมายความว่า พ่อแม่มีลูกหลายคน เขาจะตัดหางไปวัดคนไหนก็ได้ เขาจะเลือกคนนี้เป็นลูกก็ได้ ไม่เอาคนนี้เป็นลูกก็ได้ เหมือนกับพวกลูกอิจฉา ลูกอะไรพวกนี้ครับ ก็มี คือเราเห็นในละครถูกไหมครับ แต่อย่าบอกว่าก็นั่นมันละคร คือละครก็คือคน อ่า ก็คือชีวิตมนุษย์เราเหมือนกันนั่นแหละ ที่เขาเห็นในสังคมจริงๆ แล้วเอากลับมาเป็นละครนะครับ ดีไม่ดีชีวิตคนเราเนี่ยน้ำเน่ายิ่งกว่าในละครก็มี ดังนั้นเนี่ย ก็เคยเห็นมาแล้ว ก็เคยปรึกษามาแล้ว ก็เคยดูมาแล้ว เยอะแยะมากมายครับ มัน มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันเนาะ เราอย่าบอกว่ามันไม่ใช่ อย่าเอาทัศนคติของตัวเองเป็นที่ตั้ง เราต้องดูความเป็นจริงนะครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดคือความเป็นจริง เห็นจากความเป็นจริง พูดจากความเป็นจริง ศึกษาจากความเป็นจริง ไม่ได้นั่งเทียนพูดแบบ อ๋อ คิด คิดอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ นั่งเทียนพูดเลย ไม่ใช่นะครับ อันนี้มีเหตุและมีผลตามหลักพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ อ่า อนาคตเนี่ย อ่ะ เข้ามาวกกับเรื่องของคนชั่วคนดีก่อนนิดนึงนะครับ หลายคนจะโฟกัสผิดเนี่ย อ่า ต้องทำความเข้าใจใหม่ว่า ปัจจุบันเนี้ยคนที่ ที่ไม่ดี หมายความว่าเขาทำความดีมาก่อน เออ ไม่ใช่ เขาทำความดี แต่ทำไมเขาไม่ได้รับสิ่งที่ดี เขาทำวันนี้ดีก็หมายถึงการหว่านพืชฉันใดได้รับผลฉันนั้น อนาคตของเขาย่อมดีแน่ แต่มันยังมาไม่ถึงไงครับ คนเราชอบคิดว่าทำวันนี้ต้องได้วันนี้ มันไม่ใช่ครับ ก็กฎแห่ง อ่า เที่ยง เที่ยงแท้หรือสัจธรรมแห่งความเป็นจริง กฎเหล็กแห่งจักรวาลได้บอกไว้ว่า ทำวันนี้ได้พรุ่งนี้ อันนี้หมายความว่าสมมุตินะ ทำวันนี้ได้พรุ่งนี้ ทำวันนี้ได้อนาคต ไม่ได้แปลว่าทำวันนี้ได้วันนี้ครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องผ่านความยากลำบากไปก่อน เพราะกรรมในอดีตเนี่ย มันยังส่งผลในปัจจุบันอยู่ อย่าลืมนะครับ กฎตายตัวของจักรวาลเนี่ยบอกว่า อดีตก่อปัจจุบัน ปัจจุบันก่ออนาคต ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังเจอกันทุกคนเนี่ย อย่างโรคระบาดเนี่ย มันก็คือผลพวงกับการที่เราได้กระทำกันทั้งโลกนี่แหละนะครับ มันเป็นกรรมต่อเนื่องกันเนี่ย มาตั้งแต่อดีต มันหมายความว่า เราได้รับผลวันนี้คืออดีตที่ผ่านมามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับ หลายคนบอกว่าเออรู้อย่างนี้ไปแก้มันแก้ไม่ได้อืมแต่ถ้าจะแก้แก้ปัจจุบันครับและอนาคตจะดีดังนั้นเนี่ยคนที่ ทำชั่วในวันนี้ที่เราเห็นว่าสุขสบายเนี่ยเขาต้องได้รับกรรมในอนาคตแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่มันแค่ยังมาไม่ถึงถูกไหมครับสังเกตดูได้ว่า ดูจากในละครก็ได้แต่ละครคือชีวิตจริงนะ คนที่ทำชั่วในวันนี้ เขาเคยทำบุญมาก่อนเขาทำบุญเอาหน้าเขาก็เลยสุขสบายในวันนี้แต่เขาทำชั่วในวันนี้ เขาหว่านพืชฉันใดในอนาคตเขาต้องได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำสังเกตดูว่าตัวร้ายเนี่ยจุดจบไม่มีใครดีสักคนถูกไหมครับเขาสอนให้รู้เขา สอนสัจธรรมแห่งความเป็นจริงมันเป็นปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ว่าใครจะคิดได้ใครจะระลึกได้ใครจะ คิดตรงปงตกอะไรแบบนี้ครับเราต้องคิดอย่างนี้ด้วยดูละครย้อนดูตัวนะครับ แล้วเราจะเข้าใจสัจธรรมแห่งความเป็นจริงว่าอ๋อ อดีตเขาเคยสะสมบุญมาเขาถึง สบายในตอนนี้แต่เขาทำชั่วในวันนี้ได้รับผลอนาคตแน่นอนอาจจะติดคุกติดตารางล้มละลายถูกวิสามัญถูกนู่นนี่นั่นแล้วแต่ครับมันเกิดขึ้นได้ในอนาคตทั้งนั้นอย่าเพิ่งตัดสินคนเพียงแค่ปัจจุบันหรือ first impression เพราะส่วนมากคนเราชอบมองคือสังคมโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียคือมีปัญหากันทุกวัน ทะเลาะกันทุกวันพูดกันทุกวันนะครับก็ใส่ร้ายป้ายสีกันทุกวันก็เรื่องนี้ไงเรื่องที่แบบ first impression อะ เห็นเขายังไงก็ตัดสินเขาแบบนั้นไม่เคยดูอดีตเขาว่าเขาเคยทำดีหรือทำชั่วมาก่อนแต่ก็ตัดสินคนในวันนี้ ไม่แปลกตัวผมเองก็เคยเป็นแบบนี้คือทุกคนเนี่ยมันหลงผิดกันได้มันคืออวิชชาอวิชชาหมายถึงการไม่รู้การเข้าใจผิดการ คือคนอื่นเขาพิพากษายังไงเราก็เชื่อตามนั้นทั้งที่เราไม่ได้ มองความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหรือการกระทำความเป็นจริงของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับทีนี้เรามาดูในดาวต่างๆในภพมรณะสุภกรรมลาภพยายะและทาสีทาสากันบ้างนะครับสำหรับคุณเนี่ย คนปีมะโรงและคนปีกุลเนาะ ได้ดาวพฤหัสบดีตกมรณะนะครับหมายความว่า มรณะคือความสูญเสียการเสียใจความ เสียหาย การ เขาเรียกว่าจากเป็นจากตาย การ เขาเรียกว่าข้อดีคือการเดินทางไกลคือหมายถึงการแก้นะครับการเดินทางไกลเนี่ยมันดีครึ่งเสียครึ่ง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยมันดีครึ่งเสียครึ่งแต่ข้อดีที่ดีก็คือมรดกนะครับแต่ก็ต้องสูญเสียก่อนเหมือนกันคือจะได้ดีจากมรณะเนี่ยจะต้องมีการเป็นทุกขลาภพูดง่ายๆนะครับอย่างเดินทางไกลเอ่ยการ สูญเสียคนอันเป็นที่รักแล้วได้มรดกอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มี การเสียอกเสียใจและได้สิ่งนั้นตอบเขาเรียกว่าเหมือนกับกับรายการดีอะไรแบบนี้เป็นทุกขลาภอะไรพวกนี้ครับมันก็มีอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันจึงหมายถึงถ้าดาวพฤหัสบดีหมายถึงครูบาอาจารย์ศาลตุลาการยุติธรรมโรงเรียน ผู้พิพากษาหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมความดีกฎต่างๆระเบียบต่างๆนะครับมันหมายความว่า ระมัดระวังเรื่องของ การที่ผิดศีลธรรมผิด กฎประเพณีกฎวัฒนธรรม กรอบกฎหมายต่างๆไม่ได้แปลว่าคุณจะ ไม่ได้ว่าใครแต่หมายความว่าระวังนะครับระวังอย่าทำอย่าเข้าทางนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเสียหายคือพูดง่ายๆว่าคนที่เกิดในสองปีนี้ปีนักษัตริย์เนี่ย ทำผิดปุ๊บโดนจับทันที แบบเนี้ยมันคือกรรมตามตามทันเลยนะครับคือหมายความว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งการยุติธรรมดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าทางร้ายเนี่ยมันเป็นมรณะไงมรณะหมายถึงความเสียหาย กลายเป็นว่าเราถูกจับทันทีเลยถูกเพ่งเล็งถูก กวดขันถูกกวาดล้างอย่างเงี้ยครับเออมันจะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย ประพฤติตนอยู่ในศีลห้าประพฤติตนอยู่ในกรอบเกณฑ์กฎระเบียบทำผิดกฎก็โดนทันทีนะครับเออประมาณนี้ พอจะเข้าใจเนาะและอย่าเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับทำอย่าทำตัวเป็นเด็กอย่าทำตัวหลอดแหละทำตัวที่แบบว่า คือผู้ใหญ่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยต้องทำตัวเองให้มีความรู้หมายถึงเรียนรู้ด้วยนะครับแล้วจะป้องกันความเสียหายเกิดขึ้น อย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวเองมันหมายความว่าเรียนรู้ครับเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงความซื่อและความบื้อด้วยมันหมายความว่า ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งแบบตัวกูของกูตามที่หลักพระพุทธ ตามหลักโบราณเขาชอบพูดกันนะนะครับหมายความว่าการยึดมั่นในความคิดของตัวเอง ยึดมั่นในสิ่งต่างๆด้วยการที่ไม่ยอมปล่อยวางเนี่ยมันจะนำความเสื่อมมาสู่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่มีดาวเสาร์เป็นกาลากินีไอ้มันเป็นคำพยากรณ์ในทางทักษะเพิ่มเติมเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากทุกข์ไม่อยากเศร้าไม่อยากเสียหายเนี่ยพยายามทำในด้านดีของดาวพฤหัสดาวพฤหัสบดีเอาไว้นะครับต่อไปดาวศุกร์เป็นภพสุภะอันนี้ดีมากและหมายถึงความสุขความสบายความสุนทรียะความบันเทิงเริงใจอ่ะดีหน่อยอยู่ในภพสุภะอนาคตและก็ความสำเร็จดังนั้นเนี่ย คุณเนี่ยถ้าเผื่อคุณเข้าทางดีคุณเข้าทางศีลธรรมเนี่ยคุณจะมีความสุขถ้าคุณทำตามกฎตามระเบียบตามเกณฑ์ที่เขามีกรอบในสังคมเนี่ยคุณจะได้ความสุขอย่างอย่างที่แท้จริงเลยเพราะว่าคุณเนี่ย ดาวศุกร์เป็นภพสุภะดีมากนะมันหมายถึงบุญกุศลมันหมายถึงสิ่งที่เรามีความสุขสบายดาวศุกร์ก็คือความสุขสบายคือตายตัวดังนั้นเนี่ย คือคุณมีความสุขที่แท้จริงพูดง่ายๆเลยอย่างบางคนเนี่ยอย่างเดือนเดือนต่อไปเนี่ยนะครับก็คือ คนที่เกิดในปีมะเส็งเนี่ยปีเดียวเลย โดนดาวเสาร์เป็นภพสุภะมันไม่ได้แปลว่าความสุขที่แท้จริงนะครับมันมีสุขสุขดิบๆเพราะมันเป็นดาวเสาร์เป็นภพสุภะไปแล้วมันเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ตัวเราเนี่ยได้ดาวศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์ ที่เป็นภพสุภะหมายถึงสุขที่แท้จริงนั่นเองนะครับปล่อยวางให้มากแล้วคุณจะมีความสุขด้วยนะครับเพราะดาวเสาร์เป็นกัมมะแต่ว่าคุณเหนื่อยยากคุณลำบากกว่าจะได้การคิดการเลือกการตัดสินและ การตัดสินใจและการกระทำเนี่ยเป็นดาวเสาร์หมายความว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในการกระทำให้มากพยายาม วางแผน ทำอะไรให้ชัวร์อย่าทำอะไรด้วยความรีบร้อนอย่าทำอะไรด้วยความไร้ทิศทางอะไรแบบนี้ครับพยายาม ทำอะไรให้แบบค่อยๆคงเส้นคงวาแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยดาวเสาร์หมายถึงน้ำซึมบ่อทรายค่อยๆเป็นครับค่อยๆไปดาวเสาร์เป็นดาวคนแก่ออกฤทธิ์ช้าดังนั้นเนี่ยการกระทำจะเหนื่อยยากแบกภาระมากเลยคนที่เกิดในปีมะโรงและเกิดในปีกุนเนี่ยภาระเยอะเหนื่อยหนักนะครับการงานกว่าจะดีเนี่ยจะเป็นปึกแผ่นเนี่ยช้าแต่พอได้เราได้ระยะยาวมั่นคงมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับแล้วแต่ว่า เราจะคิดยังไงเนาะอืมก็อย่ายึดมั่นถือมั่นมากเกินไปจะทำให้ตัวเองนั้นป่วยได้ด้วยนะ ดาวอาทิตย์เป็นภพลาภะแปลว่ามีชื่อเสียงมีความโดดเด่นมีเครดิตที่ดีดังนั้นเนี่ยชื่อเสียงเครดิตและความโดดเด่นของเราเนี่ยนำ นำโชคนำลาภมาให้เอาชื่อเสียงเครดิตของเราเนี่ยไปเป็นเครื่องมือในการ ทำงานแล้วจะได้ดีขึ้นจะง่ายขึ้นมันเป็นคู่ธาตุไฟหมายความว่าการที่ขยันขันแข็งการที่ทำอะไรด้วยการที่ ทำคือเราสร้างตัวตนเราขึ้นมาก่อนคำว่าสร้างตัวตนหมายความว่าให้คนรู้จักนะครับให้คนรู้จักเรามากที่สุดแล้ว มันจะกระจาย ตัวเราออกไปเห็นหลายๆแง่หลายๆมุมแล้วคนก็จะนึกถึงเราก่อนแล้วเขาก็จะ เกื้อหนุนในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ครับอืม ก็อย่างเช่น ดาราชอบขายครีมชอบขายเครื่องสำอาง เนี่ยเครื่องสำอางนั้นจะขายดีมากเลยแล้วก็ครีมนั้นจะขายดีมากเลยอันนี้ยกตัวอย่างเห็นไหมครับเขาใช้ชื่อเสียง ของเขาอยากมาเป็นแบรนด์นั่นแหละอืมคุณก็เหมือนกันคุณก็ต้องใช้ชื่อเสียงของตัวเองมาเป็นแบรนด์ไม่ได้หมายถึงการค้าอย่างเดียวนะครับทุกอย่างเออแต่ว่าแค่เปรียบเทียบให้ฟังว่าใช้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยใช้ความโดดเด่นของตัวเองใช้ความมีตัวตนของตัวเองเนี่ยสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับ branding แล้วคนก็จะสนับสนุนเรื่องของการงานนั่นเองมันจะได้ง่ายขึ้นมันจะแก้ดาวเสาร์ที่เป็นกรรมะที่มันยากเย็นแสนเข็ญเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยหอบ หืดขึ้นคอเลยอะไรแบบเนี้ยแต่มันจะง่ายขึ้นตรงจุดนี้ถ้าเราเข้าใจเนาะต่อไปดาวจันทร์เป็นพยายะเนี่ยพยายาม อย่า คิดมากจิตเราเนี่ยดาวจันทร์แปลว่าจิตใจนะครับถ้าเราเนี่ยจิตตกดวงตกนะครับแล้วก็ทำให้ป่วยด้วยคือโรคเครียดหวาดระแวงคิดมากอะไรแบบนี้ครับต้องระวังพยายามปล่อยวางพยายาม ทำตัวให้แบบ สบาย ชิลๆแต่ไม่ได้ว่าชิลจนแบบไม่มีเนื้อหาสาระนะแต่หมายความว่าพยายาม เห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยแล้วความเห็นอกเห็นใจนั้นก็จะกลับคืนมาสู่เราด้วยนะครับเพราะดาวจันทร์เนี่ยแปลว่าอารมณ์อร่วยเนาะก็หมายความว่าพยายาม ทำอะไรให้ให้เป็นระบบระเบียบแล้วเราจะแบบ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นจะไม่เหนื่อยจะไม่ลำบากเนาะเพราะว่าการงานหรือการกระทำของเราเนี่ยเป็นดาวเสาร์มันหมายถึงว่ามันจะก่อทุกข์ก่อโศกแล้วเป็นโรคเครียดโรคอะไรอย่างเงี้ยครับได้ง่ายก็จะนำนำเรื่องของภาวะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาสู่ด้วยระวังเรื่องของระบบ เลือดน้ำในร่างกายนะครับอวัยวะที่เกี่ยวกับไตอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคืออวัยวะภายในทั้งหมดเลยเพราะมันเป็นของเหลวนิ่มๆนะครับก็คือดาวจันทร์ต่อไปทาสีทาสาเนี่ยเป็นดาวอังคารกับดาวพุธ ดาลูกน้องบริวารไม่เกี่ยวกับบุตรกับบริอาหลานนะครับไม่เกี่ยวกับบุตรหลานแต่เป็นลูกน้องบริวารที่เราจ้างมาทำงานคนที่ทำงานแล้วจ้างลูกน้องเนี่ยต้องระวังในลักษณะของเพศเดียวกัน มันจะคือขยันจริงแต่ว่า ชอบใช้อารมณ์นะครับมันจะไม่คงเส้นคงวาแล้วแต่อารมณ์เลยดาวอังคารคือธาตุลมเอาแต่อารมณ์แต่ถ้าเผื่อเป็นเพศที่ ต่างเพศเนี่ยจะดีเพราะว่าแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเขา ชอบผลประโยชน์อืมดังนั้นเนี่ยเอาผลประโยชน์ ขึ้นนำแล้วเขาจะทำตามแล้วเขาก็จะดีดาวพุธหมายถึงการสื่อสารการเจรจาการค้าการขายโดยเฉพาะใครที่ มีลูกน้องที่ต้องให้ลูกน้องเนี่ยไป ไปขายของให้อ่ะอืมแล้วเราเนี่ยแค่จัดการเนี่ยนี่แหละดีก็คือให้เพศตรงข้ามเนี่ยไปพูดไปเจรจาไปสื่อสารแทนเราแล้วก็จะได้เงินได้ทองเพราะดาวพุธหมายถึงธุรกิจการค้าด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าทำพูดเจรจาสื่อสารค้าขายและเอกสารสัญญาจะดีมากนะครับถ้ามีลูกน้องประเภทนี้อะไรประมาณนี้เนี่ยก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้อย่างเช่นมรณะคือความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วตายตัวสุภะเนี่ยจะดีจะร้ายยังไงอนาคตเนี่ยเราสร้างได้ในวันนี้ กรรมะการงานเราเลือกได้ครับว่าเราจะทำงานที่ถูกใจหรือถูกต้องนะครับ ลาภะเนี่ยโชคลาภมีดีนะครับอยู่ที่เราเข้าใจดาวเราก็สามารถสร้างโชคลาภให้เราเองได้นะครับพยายะโรคภัยไข้เจ็บ เราจะดีจะร้ายอยู่ที่การปฏิบัติตัวของตัวเราและหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันร้ายซะก็จบนะครับเราก็จะมีสุขภาพที่ดีถ้าศีลสาอบรมสั่งสอนลูกน้องได้หรือเลือกลูกน้องได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยพบอนา อนาคตทั้งหมดเนี่ยนะครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะครับในคือถ้ามันร้ายอ่ะแต่เราดีได้จากการกระทำนะครับในปัจจุบันนั่นเองยังไง เอาไปปรับประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันและทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยเป็นแค่ภาพรวมเท่านั้นนะครับมันต้องมีการชิ่งดาวอีกทีเนาะแล้วอยู่ในบนฐานอะไรอีกด้วยนะครับยังไงก็ติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ